RSV ไวรัสร้ายอันตรายกว่าหวัดกำลังระบาดเลยค่ะคุณแม่คะเด็กจะมีอาการคือไอเยอะเสมหะมาก หายใจลำบาก หายใจเร็ววีดในอก ติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ พบการระบาดที่ฤดูฝนถึงต้นหนาว และพบการระบาดหนักเลยในช่วงนี้ค่ะนี้ติดต่อกันผ่านการไอจามน้ำมูกน้ำลายสัมผัสกับสิ่งของที่มีเชื้อ เมื่อรับเชื้อโรคนี้เข้าสู่ร่างกายก็จะมีการแบ่งตัวใช้ระยะเวลาประมาณ 2-8 วัน แล้วก็จึงแสดงอาการออกมา อาการก็มีตั้งแต่เล็กน้อยไข้ไอน้ำมูก 3-5 วันก็ดีขึ้น การติดเชื้อ RSV นี้เกิดในเด็กเล็กหรือเด็กที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ อาการก็จะเป็นหนัก เด็กจะมีอาการคือไอเยอะ เสมหะมาก หายใจลำบาก หายใจเร็ว เชื้อลงปอดเกิดภาวะปอดบวมไข้ไอหอบเหนื่อย เสมหะเยอะ เสมหะอุดกั้น อาจต้อง admit รักษาตัวที่โรงพยาบาลพ่นยาเคาะปอดดูดเสมหะให้ออกซิเจน ถ้าลูกคนอาการหนักมากอาจจะต้องย้ายนะคะ ไปนอนที่ห้อง ICU ถ้าเด็กมีอาการหายใจล้มเหลวอาจต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ลูกมีอาการคือน้ำมูกเยอะ ไอเยอะ เสมหะเยอะ หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย วีดในอกนะคะ บางคนอาจจะมีไข้หรือว่าไม่มีไข้ก็ได้นะคะ แบบนี้ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรพาลูกไปตรวจนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ